นอกและภายใน
อาจารย์ก็จะให้ความสำคัญทั้งภายนอกและภายในนะครับเพื่อนๆเออ
คือ โอ้คุณมานะอาจารย์คนบางทีนับถือแล้วคุณมาเจออาจารย์อย่างนี้
ครับ <laughs>
เดี๋ยว ขอไป
อ๋อครับ
นั่งอยู่ข้างนอกอยู่อย่างนี้สภาพอาจารย์
<laughs>
ผมไม่ชอบเลยนะ
เออ
เจออาจารย์ไม่ว่าอาจารย์มวยนะผมบอกนะอาจารย์เวท
ครับ ครับผม ครับ
อันนี้ขออันนี้พูด
ครับ
อาจารย์มวยนะ
ครับ
เล่นกีฬาเป็นตัวอย่างของคนนะฝึกมวยต้องใช้ออกซิเจน
อ่า
บุหรี่แค่ตัวไม่ถึงนิ้วก้อยนะ
ครับ
แล้วคุณไปสูบเวลาเลิกเล่นหรือกำลังเล่นอยู่แล้วขอพักไปสูบนะมึงเอาชนะอันนี้ไม่ได้นี่นะ
อืม
อย่ามาเป็นครูมวยเลย
อืมเพราะว่ามันภาพลักษณ์มันก็ไม่ดีแล้วนะอาจารย์เนาะ
คุณเป็นครูต้นแบบอันนี้ผมต้องพูดเลยว่าครูผมสอนผมอย่างนี้
เออ ครับ
คุณเป็นคนต้นแบบ
อืม
คุณสูบบุหรี่ลูกศิษย์คุณมาคุณสูบบุหรี่ไหมล่ะก็ครูมึงยังสูบเลย
ก็เออใช่ใช่
แล้วมึงจะไปสอนมันยังไงอย่าสูบบุหรี่บอกครูสูบ
ใช่ ครับ
อย่าสูบกัญชาครูสูบ อย่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าครูสูบ
<laughs> อ่า
อย่ากินกระท่อมครูกิน
เออ โอ้ยตายแล้ว
ครูทำเองทั้งหมดแล้วมึงจะเป็นตัวอย่างครูได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็จริงครับ
ผมรู้จักไหมผมรู้จัก
อ่า
ถ้าคนรู้จักผมผมสูบไหมผมไม่สูบ
อ่า ไม่สูบไม่สูบไม่กิน
ผมไม่กินไหมอยู่ในวงผมอยู่วงได้แต่ผมไม่กินไม่สูบไม่ทำตัวมึงยังไม่แข็งแรงแล้วมึงจะไปทำอะไรคนอ่ะ
ไม่อ่า ครับ เออถูกต้องมันก็จะเป็นครูมวยแล้วแบบมันก็ไม่สมอ่ะมันก็ไม่สมกับที่เป็นครูมวยอ่ะ
ก็โต้งเห็นอย่างเงี้ยผมกินเหล้าเมาหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ไม่ไม่
ผมกินเอาอะไรสนุกคุยกับคุณ
ครับคือกินเอาบรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศ บุหรี่ผมสูบให้คุณเห็นไหม
ไม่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 
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลยแหละผมไม่เคยเห็นเลย
กัญชาผมเล่นไหมไม่เล่น น้ำกระท่อมผมกินไหม
<laughs> เออ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี อันเนี้ยก็คือการเป็นครูที่ดี
ครูที่ดี
ครูที่ดี
คุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีถามว่าอึดอัดอึดอัดนะเว้ย
เป็นตัวอย่างที่ดี ครับ อึดอัด
กูอยากเที่ยวซ่อมไหมอยากเที่ยว
<laughs>
แต่ทำได้ไหมล่ะ
เออไม่ได้สิ
มันไม่ควรไง
เออลูกศิษย์ลูกหาไปเจอทำไง
เอาก็ชวนมันเข้าไปดิ
ใช่ไหม อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว <laughs> ไม่ใช่อันนี้คุยให้ฟังถ้าเพื่อนๆที่เป็น FC ผมนะ
<laughs> คุย ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นครูนะ
ครับ
มีลูกศิษย์ถามผมคนหนึ่งนะ มาจาก เยอรมัน
ครับ
มาอยู่กับผม
ครับ
เขาถามเขาอยากเลิกบุหรี่อ่ะ
ครับ
ผมพูดคำนี้แหละ
ครับ
บุหรี่ตัวเท่าแค่นิ้วก้อย
อืม
คุณยังเอาชนะมันไม่ได้คุณไม่ต้องไปเอาชนะอะไรมันแล้ว
อืม ใช่ ถูกต้องนะครับจริงๆผมว่าเลิกบุหรี่มันไม่น่ายากนะครับ เออ
เราไม่รู้เนาะ
ครับ
อันนี้ มันอยู่ข้างในเนาะ
ครับ
บางคนบอกว่าเดี๋ยวรอบุหรี่ซองละ100ก่อนค่อยเลิกมึงไม่ต้องรอถ้ามึงจะเลิกมึงเลิกเลย
<laughs> เออ
บางคนบอกผมสูบบุหรี่ผมเอาอย่างนี้นะถ้าผมอยากจะสูบนะผมไม่สูบบุหรี่
ครับ ครับ
ผมสูบซิการ์
เออ
ตัว400-500
โอ้ยตายจนเลยแหละ
ไม่จน
<chuckles> ไม่จนเลย
ถ้ามึงมีปัญญาซื้อบุหรี่400-500แปลว่าเดือนนึงมึงได้เท่าไหร่
อ๋อใช่ใช่ถ้ามีปัญญาซื้อซิก้าเนาะ
อ่า
เออ
มึงอย่ามาบอกคนสูบบุหรี่แบบโอ้แพงแพงแพงแล้วมึงสูบทำไม
เออเออ ครับ เออถูก
อันนี้มาเรื่องบุหรี่แล้วนะแพงแล้วมึงสูบทำไมเขาเขียนว่าไม่ดีมึงเรียนหนังสือมามันบอกไม่ดีมึงสูบทำไม
อ่า ครับ ครับ
บางคนบอกว่ามันมีนิโคตินมีอะไรมึงก็กินกาแฟไปดิ
เออ เออ ใช่ใช่
ฝรั่งบางคนนะเขากินเอายาเส้นอะ
ครับ
อมเลย
อืม
เขาไม่สูบนะเอายาเส้นอมอมให้มันเหมือนเคี้ยวหมากอะ
อืมอืมมันได้กลิ่นก็พอแล้ว
แล้วก็เขาก็ทุยไปออกใช่ไหมแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันกลายเป็นนิโคตินนะ
อ่าได้กลิ่น ครับครับ อ่าอ่า
คาเฟอีน
ครับ
มันก็อยู่ของเขา
เพราะว่าหมากมันก็มีฤทธิ์เหมือนบุหรี่เหมือนกันแหละ
โอ้หมากนี้มันก็แต่ว่าคนใหม่ๆนี้ไปเลยนะ
ครับยันเขาเรียกหมากยัน <laughs> เมา
นั่ง
โอ้
ยายยายเคยให้ทียายจะลองไม่ลองนั่งนั่งมา
เออ <laughs>
อยู่ๆเฮ้ยทำไมเรือโค้ง
เออ ใช่ คือเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจทำไมคนแก่ชอบกินหมาก
อืม
พอได้ลองปุ๊บอ๋อรู้แล้วมันคล้ายๆเราดื่มเหล้าเหมือนกันนะ
มัน เออแต่เพียงแต่จุดดีมันนะ
ครับ
มันเหมือนไปเคลือบฟันนะ
อืมครับ
ถึงฟันจะไม่สวยแต่ก็
ครับ
ใช้ยันตายอ่ะ
ครับ ครับ
เออไม่สวยไง
ครับ
ทองดีเลยฟันขาวเพราะทองดีไม่กินหมากเขาบอกว่าทองดีไม่กินหมาก
ใช่ใช่แต่ว่า อ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เมาเหมือนเหล้า
เออโอ้ยเออมันบอกไม่ถูกเนาะ
อ่า ใช่มันก็ไม่เมาแล้วก็สิ่งสำคัญคือ
มัน มันหัวทิ่มอ่ะ
ครับ
นอนอ่ะ
คือสิ่งสำคัญคือมันไม่รู้ว่ามันมีสารอะไรทำให้คนอ่ะอารมณ์ดี
เออ
เออผมสังเกตคนเฒ่าคนแก่
พอนั่งนั่งคุยกันก็เอามาละมา
อ่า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  <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็ไม่ได้ตำนะเขาก็จับจับเคี้ยวไปทีละอย่างเหมือนกัน
ครับ ครับฉีกฉีกฉีกเอ่อเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว
อ่าใช่ ต้องคนรุ่นนู้นมันฟันแหละคนเดี๋ยวนี้เขาให้ความสำคัญเรื่องฟันขาวไง
ใช่ คันขาวใช่ใช่ใช่
อ่าแต่จริงๆ ที่เขาทำกันมาแล้วเนาะคือเขามาแล้วว่าทำให้คนเฒ่าคนแก่เราเนาะ
ครับ ครับ
คือใช้ยันตายอ่ะไอ้ฟันเนี่ย
ครับครับ
เพราะมันเป็นปูนเนาะที่เรากินปูนเข้าไปด้วยมันก็เคลือบฟันนะเพียงแต่ฟันมันไม่สวยไง
ครับ เออ ครับ ครับ
อ่า
แต่ที่ไทยเนี่ยจะหมดไปแล้วแต่สิ่งไม่ที่ไม่น่าเชื่อคืออะไรนะไต้หวันสิงคโปร์อะไรเงี้ยมีคนบอกว่าเอ้ยยังมีคนกินเยอะอยู่
ไม่พอเรามาเทียบการแพทย์ก่อนเนาะ
ครับ
มันถือเป็นยาโบราณ
ครับ
มันถือเป็นยาคือกัญชาก็มีนะก็เข้ายาโบราณไงแต่เดี๋ยวนี้เราเอามาเสพกันไง
อืม ก็เข้าสูตรยา อืม
คือถ้าเป็นเข้าด้วยความเป็นยาไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเอามาเสพนี่มัน
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่เห็นด้วยแล้วอ่า
ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย อย่างยาเส้นอ่ะบุหรี่กับยาเส้นผมว่ายาเส้นก็ดีกว่านะ
ครับ ครับ
ยาเส้นอ่ะที่เขามาทำม้วนม้วนม้วนสูบ
ครับ อ่า
พอเราไม่สูบก็ดับนะ
ครับ
ไม่ใช่จะติดว่อนอยู่นะ อ่า
<laughs>
แล้วอย่างเจ้านายญี่ปุ่นเนาะผมไปญี่ปุ่นเจ้านายสูบบุหรี่นะแค่สามหืด
ครับ อืม
เขาบอกบุหรี่นะความอร่อยมันอยู่แค่พอเริ่มจุดจุดสักพักเนาะหนึ่งคำแรกนะคำที่สองเริ่ม
ครับ
เริ่มมีรสชาติ
ครับ
คำที่สามกำลังดีแล้วครึ่งบุหรี่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะสูบแค่ครึ่งมวนแล้ววาง
อืม
แล้วมันก็จะเผาจนดับไป
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วเขาก็จะจับจุดใหม่
อ๋อนี่เป็น
บางคนเลยบอกว่าคนญี่ปุ่นทำไมสูบบุหรี่เยอะจังวะคือจริงๆบอกตรงว่าเขาไม่คือคนที่สูบแล้วจนถึงก้นนี่แปลว่าแบบ ในญี่ปุ่นเขาบอกว่ามึง
ไม่ได้เรื่องละ
ไม่มีตังค์แล้วมึงแบบว่าสูบยันก้นนี่นะเพราะถึงก้นนี่มันเป็นพลาสติกแล้วไงที่ว่าก้นทองอ่ะ
ไม่มีตังค์หรือไงเออ อ่า คือแสดงว่าไม่ได้สูบเอารสชาติแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ของเจ้านายผมนี่นะวันหนึ่งคือเอาอะไรครึ่งแคปทอนดีกว่า
ครับ
สูบตั้ง
อืมอืม
สูบหืดสองหืดตั้ง
อืมอืม
เอาอีกแล้ว หืดสองหืดตั้งเขาบอกว่า ตรงเนี้ยดีสุดแล้ว
อืม
ถ้าคุณสูบถึงก้นนี้มันไปเจอไอ้ก้นบุหรี่มันเป็นอันตรายแล้ว
ใช่ ใช่ เพราะที่สังเกตก็คือคนญี่ปุ่นที่เขาดูดบุหรี่นะปากเขาจะไม่มีรอยไหม้
เขาไม่ได้สูบแบบ
อ่า
แต่ว่าบางคนไอ้เยอะก็เยอะนะพวกมาไอ้พวกยากุซ่าพวกที่มันแบบอยู่แบบเที่ยวเนาะแต่นี่เขาเป็นนักธุรกิจเนาะเขาเหมือนสูบแบบ
ครับครับ ครับ ครับ
ผม เหมือนสูบสังคมอ่ะ
ใช่ใช่เขาจะมีวิธีแบบเหมือนพ่นควันแบบมีมารยาทอ่ะ
เออ เออเหมือนสูบสังคม
อ่า
แล้วเขาไม่ได้เอาซองบุหรี่นะเขาไม่ได้เป็นเขาก็จะมีกล่องบุหรี่ของเขา
ครับ อ่า
เขาซื้อบุหรี่เขาก็ต้องใส่กล่อง
ครับอืม
เรียบร้อยแล้วมีที่ใส่ไฟแช็กเนาะอะไรเรียบร้อยไฟแช็กเขาก็ไม่ใช่แบบนี้นะไฟแช็กไฟฟ้ามันก็มีมานานแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
พอนึกเขาก็เปิดนะแล้วบุหรี่หยิบออกมาคือจะไม่เป็นซองแบบ
อ่า อ่าอ่า
ตั้งฮาลาให้เราเห็นว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ
ฮะ อ่า
แล้วก็มาเนาะขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ไอ้ไฟฟ้าเนาะก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นไงมันก็พ่นเขา
อืม ครับ
จุดไฟฟ้าแล้วก็สูบของเขา
ครับ ครับ ครับ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยคื
อ่า
อถ้าเราไปอยู่กับคนเยอะๆนะเราจะเห็นวิธีการใช้ของคน
ครับ ครับ
หลากหลายเนาะ
อืม
จริงๆจริงๆถามว่าดีไหมผมว่าดีนะมันเป็นมารยาทที่ไม่รบกวน
ครับ
คนอื่น
ครับครับก็คือเอาง่ายคือถ้าคุณเป็นแบบครูบาอาจารย์มวยเนาะแต่ถ้าคุณติดบุหรี่อ่ะคืออย่างน้อยคุณอย่าไปดูดให้ลูกศิษย์เห็น
อ่า อันนี้ใช่คือไป
ใช่ไหมฮะอ่า
ร้อยกลับหรือคุณต้องหาวิธีในการที่จะ
อ่าครับ
ไปสู่อ่ะคือ
ครับ
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่าทำให้ลูกศิษย์เขาดู
ครับ
ใช่ไหมให้เขาดูในสิ่งที่ดีๆ
ครับ ครับ
อ่า
ให้เขาจดจำเราไว้ในแบบที่ดีๆนะ
ถึงแม้เขาจะไม่ถือนะลูกศิษย์ครูบาอาจารย์บางทีก็ไม่ได้ถือแต่ว่า
ครับ ครับ
เราควรเป็นส่วนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ช่วยสังคมอ่ะ
ครับ
เด็กที่มาอยู่กับเราคือ พ่อแม่ต้องวางใจได้
ช่วยกันจรรโลงสังคม
ในระดับหนึ่งในระดับหนึ่ง
ครับ
การกินกันอยู่หรูไหมคือเราก็กินปกติแต่ถ้ามันนานวันก็เราไปกินของดีๆสักที
ครับ อ่า
แต่ ถ้ามีตึงก็ของดีทุกมื้อก็ได้นะ
ครับ
<laughs> ของดีทุกมื้อก็ได้
<laughs> คือนานๆทีก็ให้รางวัลตัวเอง
ได้ก็พาลูกอย่างผมก็พาลูกศิษย์ไปเนาะก็คือมันก็เป็นการเขาเรียกว่าสัมพันธ์เนาะการผูกสัมพันธ์กับลูกศิษย์นั่งคุยกันนั่งอะไร
ให้รางวัลตัวเอง ครับ ครับ ใช่ครับ วันไหนอาจารย์พาไปผมเปรม
ไป อิ่ม ทีนี้มาปีนี้ถ้ามาปีที่มันแบบล่ำซำล่ำซำนี้
อิ่ม เออ ครับเออ
นี่ตอนเย็นนี่ผมพาไปกินทุกมื้ออยู่แล้วเพราะ
ใช่ใช่
ผมก็ชอบกินไงคือไม่อยากกลับบ้านแล้วไงไปกินข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านเข้าบ้านนอนเลย
ครับ ครับ จริงๆผมไม่เน้นอิ่มนะแต่ของที่อาจารย์พาไปเนี่ยมันแบบมันล้ำอ่ะมันอร่อยล้ำอ่ะ
เออ เราเรียนนะเมื่อก่อนเราเรียนแล้วเราใช้ชีวิตแบบคนเดียวเนาะไม่ได้กลับมาบ้านเราก็อยู่ยังไงก็ได้ไงกินอะไรก็ได้
เออ ครับ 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 อ่า
แต่พอเราตอนนี้เราก็มีฐานะ
ครับ
ในระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
มันก็ให้รางวัลกับตัวเองอ่ะมันก็กินให้มันดีหน่อยไหมวะลูกเรามีลูกมีเมียก็พาเขาไปกินดีหน่อย
อ่าอ่า อ่า คือ คือก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยหรอกแต่เราต้องรู้จักแบบเหมือนแบบให้รางวัลกับชีวิตให้ชีวิตมันมีสีสันอะไรบ้าง
เออ หาของกินบ้างอย่างเมื่อโต้งอยู่กับผมเนี่ยผมก็สะสมมีดดาบเนาะ
นะ ครับ ครับ
อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยใช่ไหมก็เราชอบแค่นี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
การแต่งตัวผมคุณนายก็เห็นผมรีวาย
อ่าครับ
เสื้อรีวายชุดเดียวจบเลยไม่ก็ชุดหม้อห้อมไปเลย
ครับ ครับ
สะพายย่ามผมก็เห็นผมก็
ครับ
ขนาดใส่รีวายยีนใส่สูทผมยังสะพายย่ามเลย
ครับ คือดูดีแต่เรียบง่ายนะครับ
คือ เราใช้แค่นี้ไงแล้วก็กินก็หาของอร่อยกินเนาะอายุมันเยอะแล้วหาอร่อยกินไม่ใช่ว่ากินอะไรก็ได้
ใช่ใช่ ครับ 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 ครับ
กินอะไรก็ได้หมายถึงว่าอยู่เองที่บ้าน
ครับ
ข้าวไข่เจียวข้าวอะไรก็ได้ข้าวน้ำปลาผมก็กินไม่ใช่ไม่กิน
อ่า อ่า
กินน้ำปลาอร่อยนะ
<laughs> อ่าอร่อยครับอร่อยอันนี้ไม่ได้ประชดนะ
เออ เคยกินไหม ขนมจีนน้ำปลาขนมจีนอ่ะขนมจีนแล้วน้ำปลาปลาปลาหมึกนะ
ใช่ ครับ
โอ้ยิ่งอร่อยเลยนะ
ผมก็กินแบบนั้นอ่ะ
เออหอมคือไม่คืออยู่มาไงเราเป็นนักศึกษามาแล้วแล้วก็
ครับครับ
แล้วตอนที่เราใช้ชีวิตแบบข้างนอกโดยที่เราแบบ
ครับ
แม่เราไม่ได้ happy นะเพราะนั้นมันเงินเราก็ต้องหาเองเนี่ย
ครับ ครับ
เอ้ยลำบากเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าอาศัยว่าส่งลูกคุณหนูเนาะ
อ่า
ผมมันส่งลูกคุณหนู
ส่งลูกคุณหนูแต่ไม่คุณหนูนะแต่ไม่นะ
เออส่งลูกคุณหนู แต่ไม่นะคุณมาถามผมเนี่ยผมอยู่วัดมาก่อนนะผมอยู่วัด
<laughs> อ่า
ใช้ชีวิตเด็กวัดมาก่อน
ครับ ครับ
เด็กวัดมาก่อน
ก็คือถ้าคุณจะเป็นครูแล้วหนึ่งภาพพจน์ก็ต้องดี
อืม
สองก็แบบไม่ใช่ว่าจะให้ตึงขนาดนั้นก็ต้องแบบรู้จักใช่ไหมรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา
อืม ใช่
รู้จักแบบ มีความลื่นไหลบ้างเล็กน้อย
อยู่แบบคุยกันได้เนาะ
<laughs> อะไรอย่างนั้น ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ถึงกับเล่นหัวนะ
ครับครับ
ก็ต้องแบบว่า
ครับ
ไม่ได้มีระยะแต่ว่าคนเรากาลเทศะนะ
ครับ
การให้เกียรติกาลเทศะถึงเป็นลูกศิษย์เราก็ต้องให้เกียรติเขาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์แล้วมึงจะข่มลูกศิษย์ตลอดเวลาก็ไม่ใช่ คือเด็กบางทีบางอย่างมันฉลาดกว่าเรานะมันเก่งกว่าเรา
<laughs> ใช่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 
แล้วเด็กที่มาเรียนกับผมส่วนใหญ่นี้คือค่อนข้างมีฐานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาถูกเลี้ยงมาในระดับอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ครับ
คุณทำเป็นเล่นไม่ได้นะบางทีพูดผิดหูผิด
ใช่ ถูกครับถูกถูก
มารยาทนี่นะเขาพอเขาไม่เรียนนี่เสียลูกค้านะเว้ย
ใช่ ครับ
ก็ต้องรู้จักสอนเขานะ
อ่าคือผมก็มีฐานะเหมือนกันนะครับ
อ่า
ฐานะยากจน
ไม่ มีฐานะในปรานบุรีมีที่ดิน
<laughs> โอ้
มีพี่น้องกี่คนล่ะ
โอ้
เอ อยู่บ้านนี่ก็ไม่ธรรมดากินข้าวขาหมูนี่ถือว่ามีตังค์นะคนสมัยก่อนเนี่ย
อายาอายา
เออเพียงแต่อย่าไปเดินร้านหนังสือมากแค่นั้นน่ะ เออ
<laughs> อุ้ยตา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 ย
อ้าวเรายังค้างอันนี้อยู่เลยนะยังไงยังไม่เสร็จเลย
อ๋อครับผม โอเคอ๋ออันนี้เรายังคุยกันไม่จบเหรอครับ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดคลิปอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวขอถ่ายไป
เราไปเรื่องบุหรี่แล้วจากหนังเสือเนี่ย
อ่า